สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมคณะค่ะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญ และตรวจความพร้อมของกำลังพลในเขตพื้นที่ภาคตะวันออก ที่กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่หนึ่ง กองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ หรือค่ายตากสินจันทบุรี พลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองรม ผู้บัญชาการทหารเรือพร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญ และตรวจความพร้อมของกำลังพลในเขตภาคตะวันออก ในพื้นที่รับผิดชอบของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด จากนั้นพลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองรม ผู้บัญชาการทหารเรือได้ขึ้นกล่าวให้โอวาทแก่กำลังพล และได้มอบของบำรุงขวัญให้กับหัวหน้าหน่วยต่างๆ เพื่อเป็นการให้กำลังใจกับเหล่าทหารในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จากนั้นพลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองรม ผู้บัญชาการทหารเรือได้เดินทางต่อไปยังห้องประชุม ภายในกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด โดยมีพลเรือโทสนธยาน้อยฉายา ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้ขึ้นกล่าวรายงาน ต่อพลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองรม ผู้บัญชาการทหารเรือ พร้อมรายงานสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ซึ่งทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการเข้าจับกุมผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ ผู้ค้าไม้เถื่อน และการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย หรือผู้ที่หลบหนีเข้าเมือง ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด สำหรับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ ของพลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเรืองรม ผู้บัญชาการทหารเรือ ก็เพื่อเป็นการรับทราบข้อมูลสถานการณ์ต่างๆ สภาพภูมิประเทศ และปัญหาขัดข้องของการปฏิบัติงานในแต่ละพื้นที่ของหน่วยต่างๆในเขตพื้นที่ภาคตะวันออก เพื่อจะได้นำมาเป็นข้อมูลในการประมาณสถานการณ์ของผู้บังคับบัญชาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราดต่อไป